สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำนะคะ เมื่อคืนวานนี้นะคะ อีหลาของเราไปเล่นงานที่ศาลเจ้าแม่ทองคำเจ้าแม่ทับทิมนะคะ ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ เป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ เอ่อเจ้าภาพใจใหญ่ใจป้ำมากเลยนะคะ จ้าง ยูกิแบนด์นะคะ พร้อมกับไหทองคำนะคะ ซึ่งมี ยูกิแบนด์ก็มีน้องยูกินะคะ แล้วก็พี่ชัดนะคะ แล้วก็มีของไหทองคำก็มีพี่เชอรี่กับพี่ฟอสสิทธิชัยนะคะ เรียกได้ว่าเจ้าภาพใจป้ำมากๆเลยนะคะ จ้างนักร้องดังๆมาเจอกันได้นะคะ ซึ่งงานนี้ก็คือแฟนคลับมาเต็มหน้าเวทีมากเลยนะคะ ทุกคนม่วนซื่นโฮเซลกันมากเลยนะคะ มีแต่คนลุกเต้นด้วยทั้งนั้นเลยนะคะ คนจังหวัดสุรินทร์นี่น่ารักจริงๆเลยนะคะ ชอบความสนุกสนานนะคะ เป็นบรรยากาศที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ดีต่อใจมากๆเลยค่ะ แล้วงานนี้นะคะ อีหลาของเรามาด้วยชุดเสื้อสีดำนะคะ กระโปรงทีเชิ้ตนะคะ ลายสก๊อตน่ารักมากเลยนะคะ สาวลูกครึ่งชัยภูมินะคะ ญี่ปุ่นชัยภูมินะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ เราไปรับชมรับฟังกันเลยนะคะ ดูบรรยากาศในงานคอนเสิร์ตเมื่อคืนนี้กันได้เลยค่ะ
สาวๆหน้าเวทีโสดใส่หัวไม่มีผัวใส่เอวไว้นะคะ
ถ้ามีผัวล่ะครับ
ถ้ามีผัวเหรอ
สายทั้งหัวทั้งเอวได้ไหม ได้ไหม
ควงควงแขนได้ไหมควงแขนได้ไหม
ควงแบบนี้ครับ เอาหน้าเวทีเอวมา
เอาหัว
One two three let's go เอาพี่เชอรี่สักหน่อยฮะ เชี่ย ขอตรงกลางได้ไหมตรงกลางมาเลยมา อย่ายอมนะ
เต้นแทนน้องวันนี้
เอาฟอนมาฟอน
อะไร
เอวอะ
ฉีกไม่ได้เดี๋ยว เดี๋ยวน้องจ้าเอกคนดู วอสตีเซพลวีเทโสดยอมมีสวกดีกรีเอาพิโชฟีฟรีฟรีซีแดนทีแค่เอลทีกยีเอา พีมีดับเบิลอีเชิญยืนครับยืนหนึ่งในปัตตภีแหวกธรณีมีสปาตีจอมจอมโยมาเธอตอนไหนตีเอาแอฟรีโยไปกับพี่บีเคเค ทุกทฤษฎีโรสแนที่เขากับทีดูความเซ็กซี่ตอนเธอเอาไปตีอยู่แบบ
Please tell me.
เธอไม่ว่าจะดูอยู่ดีคือเธอเธอเธอเดินยัง
Please tell me.
อยากให้ฉันต้องรอคืนนี้และได้เธอน้ำตาบาด
Please tell me. Please tell me.
อยากให้ฉันต้องรอคืนนี้และได้เธอน้ำตาบาด
อีกี้สุรินทร์อีกี้สุรินทร์ตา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 ของเศร้า เรียบตัว โยและนี่คือเด็กวันแข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กนะพูดมาบอกแต่กลายเป็นเจ็ดวันมึงตั้งใจฟังและก่อนจะนิ่งมึงต้องนิ่งมาก่อนในเวลาซิก็ต้องวิ่งมาบอกก่อนจะวิ่งก็ต้องวิ่งมาก่อนมึงยังไม่สิ้นแล้วมึงต้องรีบไปก่อนเพราะนี่คือเธอทองสาวของแท้พวกกูนั่งมองดาวชีวิตนี้เครื่องเพชรแวววาวแต่กูทำให้เธอทองเรากูไม่มีวันลืมว่ากูมาจากไหนและกูต้องพยายามขนาดไหนถ้ากูคนเดียวกูคงไม่อาจไหวเพราะนี่คือเธอทองทีมเพื่อนเพื่อนและกูลดแรงสัตว์นั่นคือกันจับแต่ผมไม่เคยนะคุณแม่ไม่ให้ครับอ๋ออ๋ออ๋อเพื่อนสาวผมนี้ก็ปากแดงจัดมาสักกันจัดมาสักกันจัดไม่สวยจังนะอีสาน มาเกิดมาดีไม่ใช่ดาวแต่มันเลี้ยงมันก็อยู่มันลาไม่ใช่ดิน ทุกแผ่นดินให้เป็นตาพวกกูไม่กินเราไปให้มันได้ยินเอาละนี่คือเสียงเด็กวัดสิ่งที่บอกบอกตัวตนเพื่อเด็กฉันแต่ไม่เป็นไรแล้วกูก็ไม่ได้เก่งนะเรื่องแค่ไอ้สัตว์กูเพิ่งเก่งนะ
อีกี้มันเป็นสกายไปกับผู้มาผู้มาเป็นสกายอีกี้ชอบไปสเกิร์ตแต่เป็นผู้มาสดใสไม่เวิร์ก
ไอ้แม่มันต้องเป็นคนดีแต่อยากมีสติ
เปลี่ยนไปเป็นเตอร์แอบบอกเธออยู่ทุกทีแต่หัวเธอมีโซ่เฮโซ่เฮ ไหนใครชอบกินไฟเบอร์ส่งเสียงหน่อยแล้ว
ไฟเบอร์เหรอ
กินอะไรนะ
ไฟเบอร์ไฟเบอร์ อยู่ในปาร์ตี้ชอบกินแต่ไฟเบอร์เธอสวยเซ็กซี่เพราะยังกับไฟเบอร์เราก็เป็นผู้ชายชอบเล่นกับไฟเบอร์เอาไปเอามาเอาไปเล่นกับไฟเบอร์อยู่ในปาร์ตี้
ฮอตอย่างกับไฟเออเธอสวยเซ็กซี่ฮอตอย่างกับไฟเออเราก็เป็นผู้ชายชอบเล่นกับไฟเออ
เอาไปเข้าไปเข้าไปเลยกับไฟ
อยู่ในปาร์ตี้ เธอสวยเหมือนแท็กซี่ เราก็เป็นผู้ชายชอบเล่นกับไฟเออเอาไปเอาไป
เอาไปเลยกับไฟ
อยู่ในปาร์ตี้ฮอตอย่างกับไฟเออเธอสวยเซ็กซี่ฮอตอย่างกับไฟเออเราก็เป็นผู้ชายชอบเล่นกับไฟเออ
เอาไปเข้าไปเข้าไปเล่นกับไฟ
อยู่ในปาร์ตี้ฮอตอย่างกับไฟเออเธอสวยเซ็กซี่ฮอตอย่างกับไฟเออเราก็เป็นผู้ชายชอบเล่นกับไฟเออเอาไปเอาไปเอาไปเล่นกับไฟเออ ขอบพระคุณมากๆนะครับผมสำหรับรางวัลน้ำใจหน้าเวที ถึงใจบ้างครับพ่อถึงใจบ้าง สายเอวให้ดูได้ไหมฮะ ฮิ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  เอาสายย่อมาสายย่อให้เขาครับ ย่อได้อีกครับพี่เชยย่อได้อีก โอ้โห ฮิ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 เจ้าเจ้ามามา
ระวังขาจังนะ ขาญี่ปุ่น
แม่มาแล้วแม่มาแล้ว
แม่อะไร
แม่ห้างแม่ห้าง ทางหลังมาเด้อทางหลังเด้อ ฮิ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 เจ้า
เจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องมาให้กัน
แต่ลูกกันคือไม่คงแน่การในวันพวกนาดีแต่ห้ามพัดไปดีที่สาวนักเรียน
แม่ห้างอย่างเจ้าของสาวนักเรียนมอ
ตาแต่ละตาไม่ผ่านตามไม่เคยเคยแฟนตามมาธรรมดาก็คือแล้วนะ เคยเราเคยบอลก็ว่าเป็นอา ไปพ่อฟังได้ อาเคยแต่มา แม่ทุกวัน น้องยังแล้วก็เป็นทาง น้องก็เลยนิยม
นิยมนิยมพี่แสนนิยม
อยากลองอยากลองผู้สร้างแต่ห้างสาวตากลม
ปัญหาบอกมีบอกมีปัญหานะเลย
เดี๋ยว ดี๋ยวนะ
อะไร
เขาให้ข้างล่างจ่อไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอเอาเหรอ
นักร้องไปกินอะไรมาคะเนี่ย
แม่นบอก หลงหลง
คุณดีดอะไรคะ
เดี๋ยวต้องถามพี่เชิญแล้วล่ะพาน้องไปกินอะไรมา
สงสัยกินต้มปลาคอมากผมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ มาถึงสุรินทร์ก็ต้องกินสุรา
โอ้โห
ใช่ไหม
แต่ว่าเมื่อกี้ดีอยู่นะข้างล่างเหมือนจะอยากเห็นนักร้องเด้า
ฮะ
ใช่ไหมครับ
อ๋อ
เอาสงสัยต้องเจาะอีกสักรอบแล้วเมื่อกี้ดูไม่ทัน
อยากเบิ่งกันว่าสิทธิชัยเด้าป่ะจ้า
พวกเจ้าก็อยากเบิ่งกับซานุอยากเบิ่งอยู่
ว่าอยากเบิ้ง ว่าอยากเบิ้งมันว่าเอาโอเค
อ่ะตอนนี้นะคะเตรียมกล้องเตรียมกล้องให้ให้ดีนะคะ
มา
เอาฝากไม้ฝากไม้
มาเดี๋ยวรับไปเอง
เอาเคยถึงเจาะถึงเจาะ
ดีไหมคะ ดีไหมดีไหม
เดี๋ยวนะฮะ
เดี๋ยว
ดีไม่ดีน้องเสื้อน้ำเงินก็สู้ไม่ถอยนะครับ
ไหน
นี่นี่นี่คนนี้เนี่ย
โอ้โห
ไหนคนไหนคะ
อย่าเพิ่งไป เดี๋ยวเมื่อกี้ยังทำท่าโยก
อ่า ถึงจ้าถึงจ้า
น้องบอกว่าโอ้ย
อะไรอ่ะ
ทำคนเดียวแบบไม่มีคนเห็นอะทำได้อยู่
เอา
เดี๋ยว
พอเห็นเราเห็นอีหลีเดียวหันนี่ ยังเสียละ
ทำ work บอก
แม่แล้วบอกว่าเดี๋ยวแม่ที่เป็นตัวอย่างแม่ว่าสิ
ครับ
เออโอเคแม่
โอเค
แม่จะแม่จะจ่อเป็นป่ะครับ
ตัวอย่างแม่ตัวอย่าง
เอามาตามแม่จ่อแม่จ่อเลยแม่เอาเคยถึงจ่อถึงจ่อ
จ๋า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 
ถึงจ่อ จ่อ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 
โอ้ยแม่
โอ้โห
โอ้แม่ใส่แรงอย่างเดียวเลย
ลูกกระเฮ็ดได้ดอกจังสิ
สุดยอด
อย่าไป
แม่มันเบาไปแม่
อย่าไปตีมูอย่าไปตีมู ปล่อยเหตุละละ
มีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ หน้าเวทีจ๋า
มีไหมครับ
อ้าววัยรุ่นสุรินทร์ใจใจหน่อย ไหน เอาบ่มีอีหลีติอ๋อข้างหลังโอเคโอเคพี่เสื้อขาวนะคะ
โทษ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  ด้านหลังด้านหลังนะฮะ
อ่ะ
ยกมือไวๆแล้วนะเอาเคยถึงจ้อง โอ้ย
อุ้ย
สุรินทร์ก็ไม่เบานะเนี่ย
เอาลองจ้า
มีหน้าล่ะเขาถึงบอกว่าเป็นทีมช้างใหญ่
อันนั้นก็ใหญ่เหมือนกัน
ฮะ
โอ้อะไรคะ
ขา
นักร้องชายยูกิแบนก็ใหญ่เหมือนกัน
เหรอ
อะไร
นักร้องยูกิก็ใหญ่เหมือนกัน
อะไรใหญ่
ตรงไหนใหญ่บ้าง
เนื้อขา
ฮะอะไรนะ แดนเซอร์ก็ใหญ่
ไหนตรงไหนมันใหญ่เลยเนี่ย
เออ ใหญ่ตรงไหน
โอ้
เฮ้ยโอ้ย
วัยรุ่นสุรินทร์อย่าแผ่วนะฮะ เอาจวดจวดจวด
เอาบอลไปรอดซะหน่อย
มาแล้วเด้อเพลงสากลมาแล้วเด้อ เพลงสากลเพลงสากล
อย่าลืมนะคะพี่จ๋า
โอ้ยขาอยากไรเนี่ย เป็นอะไร
เป็นยังไงบ้างคะสี่ขุนพลของไหทองคำนะคะ สนุกสนานมากเลยนะคะ ทั้งวงยูกิแบนนะคะพี่ชัดนะคะ แล้วก็ของค่ายไหทองคำนะคะ น้องยูกินะคะ พี่เชอรี่ แล้วก็พี่ฟอสสิทธิชัยนะคะ เป็นอันว่าถ้าสี่คนนี้มาเจอตัวกันนะคะ ความสนุกสนานนะคะ บันเทิงในเวทีนี่คือมีจัดหนักจัดเต็มเลยนะคะ เข้าคู่เข้าขากันดีมากเลยนะคะสี่คนเล่นเข้ากันได้ดีมากเลยนะคะ เป็น ภาพที่น่ารักมากเลยนะคะ แล้วพี่เชอรี่นะคะก็ช่วยน้องร้อง ช่วยน้องรำช่วยน้องเต้นด้วยนะคะ งานนี้คือดีต่อใจมากๆเลยนะคะ ส่วนพี่ฟอสของเราก็คือเล่นเก่งขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการ entertain ลีลาท่าทางการร้องการรำนะคะ คือพัฒนาขึ้นเร็วมากเลยนะคะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยิ่งนับวันพี่ฟอสของเราก็คือยิ่งหล่อขึ้นทุกวันเลยนะคะพอได้ไปออกกำลังกาย train กับเทรนเนอร์ชื่อดังนะคะ สุดยอดจริงๆมากเลยนะคะ พี่ชัดเองก็ไม่น้อยหน้านะคะ เก่งขึ้นมากๆเลยนะคะ วงยูกิแบนด์นะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ